ในระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั้น สถาบันพระมหากษัตริย์มั่นคงสถาพร เพราะทรงปกเกล้าไม่ปกครอง ตามหลักการที่ว่ากษัตริย์ไม่ทรงกระทำผิด The king can do no wrong ในระบอบเช่นนี้จำเป็นที่จะต้องจัดวางพระราชอำนาจ พระราชฐานะอย่างประณีต
เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยเราสมัยสมัครสุนทรเวชก็แค่พ้นจากตำแหน่งขาดคุณสมบัติ แต่คราวนี้ถือครองทรัพย์สินนั้นเป็นเท็จเนี่ยนะ อันเนี้ย มีสิทธิ์สูงเลยนะตั้งถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองจำคุกนะครับแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะยึดทรัพย์เหล่านั้น สิ่งเหล่านี้เป็นปรากฏการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นนะแล้วก็น่าจับตามองในขณะที่สถานการณ์การเมืองกำลังร้อนแรง ในช่วงก่อนนะครับอภิปรายไม่วางใจนะครับในช่วงก่อนที่จะมีการโหวตงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการจัดม็อบเข้ามาชุมนุมประท้วงบุกวังนะครับบุกทำเนียบรัฐบาลนะครับและมีการสลายการชุมนุมสถานการณ์กำลังอยู่ในระหว่างการตึงเครียดคราวนี้ลุกกันไปกันมาทั้งฝ่ายซ้ายและฝ่ายขวาจับตามองให้ดีว่าอนาคตของพิธาจะโป๊ะแตกเหมือนสมัครศูนย์ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะรับชมจากนอกในประเทศวันนี้มาอยู่กันนอกสถานที่นะครับ เปลี่ยนบรรยากาศนะวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะคงเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องถึงเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมือง นะครับประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องของพิธา ซึ่งไปไปมามาถูกร้องเรียน ว่าไปถือครองทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนท่าที action ของพิธาที่ผ่านมาไปไปมามาทำไมไปถูกหวยรางวัลที่หนึ่งได้และผลจะออกมาเป็นอย่างไร
ต่อประเด็นนี้ผมขอย้ำว่าพวกเราต้องเริ่มต้นจากความ เข้าใจสภาพของความเป็นจริงให้ถูกต้อง ตรงกันเสียก่อน หากท่าน หากเราติดกระดุมเม็ดแรก ผิดเสียแล้ว หากยังเข้าใจว่าสิ่งที่นักเรียนนิสิตนักศึกษากำลังเรียกร้องกำลังแสดงออกอยู่นั้นเป็นผลมาจากการล้างสมอง การบงการหรือการชักใยของพรรคก้าวไกลหรืออดีตพรรคอนาคตใหม่ ไปถึงศัตรูต่างชาติผมกังวลว่ากระดุมเม็ดต่อต่อไป จะกลายเป็นโศกนาฏกรรม พวกเราต้องเข้าใจและยอมรับเสียก่อนครับว่าตอนนี้สังคมไทยเปลี่ยนไปแล้ว โลกใบเก่าที่หลายคนคุ้นเคยที่หลายคนโหยหานั้น ไม่มีอยู่อีกต่อไป เรากำลังเผชิญกับ New Normal หรือความปกติใหม่ทางการเมือง การเคลื่อนไหวเรียกร้องทางการเมืองที่เกิดขึ้นในวันนี้เป็นสิ่งที่สังคมไทยไม่เคยเจอมาก่อน มันเป็นประสบการณ์ใหม่เป็นข้อเท็จจริงใหม่ เป็นพลังและความรู้สึกแห่งยุคสมัยใหม่ ซึ่งเกิดขึ้นจากปัญหาและความล้มเหลวทางการเมืองที่พวกเรา มีส่วนร่วมก่อขึ้น ถึงเวลาแล้วครับที่ทุกฝ่ายต้องยอมรับข้อเท็จจริงว่าปัญหาทางการเมืองครั้งนี้เป็นผลมาจากความขัดแย้งทางการเมืองตั้งแต่รัฐประหารปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า รัฐประหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งมีผู้นำกองทัพบางคนและบุคคลบางฝ่ายกระทำการทำให้ประชาชนเห็นว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เข้ามาเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งด้วยประกอบกับการเปลี่ยนแปลงของ รัชสมัย เมื่อสภาพความเป็นจริง และรากฐานของสังคมได้เปลี่ยนไปแล้ว สังคมจำเป็นต้องแสวงหา สังคมจำเป็นต้องแสวงหาฉันทามติใหม่ หากยังปิดหูปิดตาแล้วกอดโลกใบเก่าเอาไว้ เราจะไม่ได้จับมือกัน เราจะไม่ได้จับมือกันเผชิญหน้ากับโลกใบใหม่ แต่กลับจะสร้างโศกนาฏกรรมบทใหม่ขึ้นมาแทน สำหรับข้อเรียกร้องให้มีการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ของเยาวชนคนรุ่นใหม่ เรามีทางเลือกอยู่สองทางเลือกด้วยกันครับ ทางเลือกแรก
ขออนุญาตนิดนึงครับท่านท่านพิธา
ครับท่านประธาน
คือเมื่อ คือท่านประธานรัฐสภาได้กำชับไว้นะฮะว่า ท่านพูดถึงเฉพาะกรอบกว้าง
ครับท่าน
เรื่องของ ปฏิรูปเนี่ยได้คราวนี้ถ้าทำลงไปในรายละเอียด
ครับ ครับ
โดยเฉพาะไปถึงตัว บุคคลหรือตัวหรือบุคคลใดที่ไปเกี่ยวข้องหรือไปกระทบซึ่ง
ครับ
เป็นส่วนหนึ่งของพระกษัตริย์
ครับท่านประธานไม่มีแน่นอนครับขอให้ท่านไว้วางใจครับผมได้ฟังการอภิปรายแล้วก็อันได้อยู่นติมาตั้งแต่สองวันก็จะควบคุม
ไม่มีนะครับ ครับ ครับ
การอภิปรายให้เป็นไปอย่างที่เป็นบรรทัดฐานที่ผ่านมาครับท่านขอให้ท่านไว้ใจผมก่อน
ครับ ขอบคุณครับ
ทางแรกคือทำเหมือนเดิมไม่อยากฟังในสิ่งที่ไม่อยากฟัง ไม่อยากเห็นในสิ่งที่ไม่อยากเห็นไม่ยอมรับการมีอยู่ความเป็นจริงแบบใหม่แล้วก็เลือกที่จะกดเอาไว้ หากปะทุขึ้นมาก็จับ ปราบแล้วก็เข็นฆ่าให้หลาบจำ ผมกังวลว่าหากดึงดันที่จะใช้แนวทางแบบนี้ จะไม่ช่วยให้ความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันกับประชาชนดีขึ้น แนวทางที่สองก็คือยอมรับความปกติใหม่ของสังคมไทยแล้วสร้างบรรยากาศพื้นที่ปลอดภัยในการพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ทำความเข้าใจกันให้ชัดว่าฝ่ายที่เรียกร้องการปฏิรูปต้องการอะไร เห็นว่าอะไรเป็นปัญหา มันเป็นปัญหาจริงหรือไม่อย่างไร และการปฏิรูปไม่ใช่การล้มล้างสถาบันทำความเข้าใจกันให้ชัดว่าฝ่ายที่ไม่เห็นด้วย มีข้อกังขาอะไรมีข้อกังวลอะไร และ มีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับข้อเรียกร้องของนักเรียนนิสิตนักศึกษา จากนั้นก็ใช้กระบวนการทางประชาธิปไตยในการแสวงหาฉันทามติใหม่ภายใต้เป้าหมายร่วมกันก็คือการทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์ดำรงอยู่กับประชาชนภายใต้ระบอบประชาธิปไตยอย่างมั่นคง เราควรใช้กลไกของรัฐสภาร่วมกับรัฐบาลและประชาชนทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นกรรมาธิการกระบวนการนิติบัญญัติการอภิปรายปรึกษาหารือกันอย่างเป็นทางการหรือไม่เป็นทางการหรือแม้แต่การทำประชามติอย่างระมัดระวังเป็นต้นเพื่อแสวงหาข้อตกลงใหม่ ที่ยอมรับกันได้ ในระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั้น สถาบันพระมหากษัตริย์มั่นคงสถาพร เพราะทรงปกเกล้าไม่ปกครองตามหลักการที่ว่ากษัตริย์ไม่ทรงกระทำผิด The king can do no wrong ในระบอบเช่นนี้จำเป็นที่จะต้องจัดวางพระราชอำนาจพระราชฐานะอย่างประณีตผ่านการจัดทำรัฐธรรมนูญการตรากฎหมายระเบียบแบบแผนการจัดสรรงบประมาณและการจัดการพระราชทรัพย์ในส่วนที่เป็นทรัพย์สินของแผ่นดินด้วยยุทธศาสตร์ด้วยกุศโลบายต่างๆให้สอดคล้องกับอำนาจอธิปไตยของประชาชน และพัฒนาการของแต่ละสังคมตามยุคสมัยเพื่อทำให้ไม่ว่าองค์พระมหากษัตริย์ในแต่ละรัชสมัยจะผลัดเปลี่ยนเช่นไร สถาบันพระมหากษัตริย์ก็ยังมั่นคงอยู่ได้เป็นที่เคารพของประชาชนนี่คือวิธีการที่จะปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ถ้าเรายังหลีกเลี่ยงการแสวงหาฉันทามติใหม่ ยังไม่ยอมรับในความเปลี่ยนแปลงแห่งยุคสมัย ประเทศก็จะไปต่อไม่ได้ ไม่มีเวลาไม่มีสมาธิที่จะพาเพื่อนร่วมชาติเดินไปข้างหน้าในโลกที่เต็มไปด้วยความท้าทายใหม่ๆและการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว หลายสิ่งที่เราเถียงกันอยู่นั้นเถียงกันเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้ว สามสิบ ปีที่แล้ว ยี่สิบ ปีที่แล้ว สิบ ปีที่แล้วเถียงกันบนชีวิตของเพื่อนร่วมชาติมาแล้ว ไม่รู้กี่ชีวิต ประเทศของเรามีโรงงานอุตสาหกรรมแห่งความเกลียดชังเราต้องเลิกสร้างและผลิตซ้ำ ความเกลียดชังตั้งแต่วันนี้ และแทนที่ด้วยความหวังแทนที่ด้วยฉันทามติใหม่ ที่จะพาประเทศไทยเดินไปข้างหน้าได้
รู้ไหมพลังเงียบเยอะแยะมากมาย แต่คำว่าสลิมเนี่ยเขามีมาตรฐานของคำว่าสลิมอ่าหนึ่งในสภาวะโรคติดต่ออ่าเขาก็ต้องช่วยเหลือปกป้องสังคมไม่ออกไปลุงลังเหมือนพวกมึงเออสองเขาก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการถูกต้องตามกฎหมาย มึงรู้ไหมลำพังถ้าเขาจะเขกหน้าเขกหัวมึงอะนะถ้ามึงมานะก็จะทิ่มหน้ามึงด้วยซ้ำกูบอกให้พลังเงียบอะเขาโมโหพวกมึงจะตายแล้ว แต่สลิมเขามีมาตรฐานเขามีมาตรการของเขามึงอย่ามาถามว่าใครจะออกไม่ออกเนี่ยทุกวันเนี่ยเขาอยู่บ้านนั่งดูพวกมึงอะนะเขาจะเคาะหน้าจอโทรศัพท์แทนหน้ามึงแล้วมึงรู้เปล่าสัตว์แหมถามควายควายกูบอกให้เลยนะทุกวันนี้ถ้ามึงมาเดินให้เห็นนี่นะตบหัวทิ่มเลยนะมาลุงลังมาก้าวล่วงพ่ออยู่หัวให้เห็นเถอะมึงยังไม่ต้องมาถามพลังเงียบออกไม่ออกหรอกไอสัตว์ถ้าออกได้นะเขาออกไปแล้วมึงจะเหลือ ขี้ตีนเขาน่ะกูบอกให้
ในระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั้น สถาบันพระมหากษัตริย์มั่นคงสถาพร เพราะทรงปกเกล้าไม่ปกครอง ตามหลักการที่ว่ากษัตริย์ไม่ทรงกระทำผิด The king can do no wrong ในระบอบเช่นนี้จำเป็นที่จะต้องจัดวางพระราชอำนาจ พระราชฐานะอย่างประณีต ผ่านการจัดทำรัฐธรรมนูญ
เรืองไกรดีกิจวัฒนะนะครับคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างงบประมาณนะครับประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เปิดเผยว่าจากการตรวจสอบทรัพย์สินของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าคณะก้าวไกลพบหลายประเด็นที่น่าสงสัยเป็นเหตุนะครับต้องร้องให้ปปช.ตรวจสอบนายพิธาแจ้งว่ามีคู่สมรสและคู่สมรสเป็นเจ้าของบริษัทแห่งหนึ่ง นะครับ ต่อปปช.นะครับ นายพิธาได้นำอาคารของน้องชายมูลค่า สิบห้า ล้านมาแสดง ใบบัญชีทรัพย์สินของตนเอง ใน ทางบัญชีตรวจสอบนะครับทรัพย์สินส่วนรวมแจ้งสูงเกินจริงนะครับก็นายพิธาแจ้งที่ดินรายการหนึ่งว่าเป็นทรัพย์ เป็นที่ดินทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ซึ่งแปลกมาก นายพิธาไม่น่าจะมีกรรมสิทธิ์ในที่ดินดังกล่าวได้ แม้จะไม่ได้แจ้งเนื้อที่ นะครับเลขที่และมูลค่าไว้ก็ตามแต่ จากการแสดงรายการที่ดินเช่นนี้อาจจะเข้าข่ายแจ้งข้อความโดยไม่ตรงกับความจริงโดยพิธาไม่ได้แจ้งข้อมูลค่าที่ดินและบ้านของคู่สมรสไว้แต่อย่างใด นะครับทั้งนี้เห็นได้จากมีการแจ้งรายรายการอาคารของคู่สมรสไว้ด้วยแต่ไม่สามารถแสดงมูลค่าทำให้วิเคราะห์ได้ว่าคู่สมรสมี อาอาคารดังกล่าวซึ่งตั้งอยู่ในที่ดินแต่กลับไม่มีการแจ้งมูลค่าอาคารและที่ดินไว้ทำให้ มีประเด็นที่ควรตรวจสอบนะครับทางบัญชีว่าบัญชีทรัพย์สินรวมทั้งคู่สมรสแสดงไว้ต่ำกว่าความจริงหรือไม่ เรืองไกลกล่าวว่าหลักฐานทั้งหมดกล่าวมาข้างต้นล้วนมาจากการตรวจสอบในบัญชีแสดงทรัพย์สินที่พิธายื่นต่อปปช.เป็นการชั่วคราว ในช่วงรับตำแหน่งสส รวมทั้งข่าวในสื่อต่างๆดังนั้นจึงมีเหตุที่ต้องร้องขอให้ปปช.ทำการตรวจสอบ นะครับว่าบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินของพิธากับคู่สมรส ได้ยื่นต่อปปช.ไว้นั้นเข้าข่ายการกระทำความผิดตามพรบและปปช.มาตรา หนึ่งร้อยสิบสี่ หรือไม่ ตน ยังได้รับข้อมูลที่ขอไว้ในชั้นกรรมาธิการนะครับ ปม หกห้า ว่ามีสสและสวยังถือครองที่ดินสปคนะครับอยู่รวมห้าราย จึงส่งเรื่องให้ปปช.ทำการตรวจสอบต่อไปด้วย ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับเรื่องของ พิธา นะครับ เป็นประเด็นใหม่นะที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้ที่ผ่านมาพิธานั้นก็เป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกล นะครับหลังจากที่พรรคอนาคตใหม่ที่มีธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ เป็นหัวหน้าพรรคถูกยุบและถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองพิธาก็เป็นคนสนิทของธนาธรก็มารับตำแหน่งเป็นหัวหน้าพรรค นะครับโดยที่ผ่านมาอีกเช่นกันนะเขาก็มีการวิพากษ์วิจารณ์นะครับเรื่องของทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ นะครับงบประมาณนะครับส่วนพระองค์ นะครับและอีกหลายเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ในสภาผู้แทนราษฎร นะครับคราวนี้ เรืองไกรไปยื่นในประเด็นนี้เช่นกันว่าทำไมพิธาจึงเข้าทำการถือครองทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ได้อย่างไร นะครับไม่มีการระบุเลขที่ไม่มีการระบุเนื้อที่และทรัพย์สิน นะครับ สำหรับเรื่องนี้เนี่ยยังไม่จบนะครับต้องเข้าสู่การพิจารณาของปปช.ถ้าปปช.เห็นว่าผิดต้องมีการชี้มูลความผิดและส่งให้ศาลเป็นผู้ดำเนินการแต่ สำหรับเรื่องของเรืองไกร นะครับคุณส่วนจำได้ครับได้ไหมครับเรื่องของสมัครสุนทรเวช นายสมัครสุนทรเวชในขณะที่เป็นหัวหน้าพรรคการเมืองเป็นนายกรัฐมนตรีของฝั่งทักษิณอยู่ปรากฏว่า ถูกศาล ชี้มูลความผิดฮะเรื่องของชิมไปบ่นไปรับเงินเกิน สามพัน บาทจนเป็นที่มาของนายสมัครสุนทรเวชพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี คนที่ยื่นก็คือเรืองไกร นะครับ เรืองไกรเนี่ยเป็นคนไปยื่น นะครับเรื่องนี้น่าจับตามองนะ เฮ้ยทำไม พิธาไปมองให้ดีว่าอนาคตของพิธาจะโป๊ะแตกเหมือนสมัครสุนทรเวชหรือไม่ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เราลูกหลานไทยเลือดในกายคือไทยด้วยกัน เหนือใต้กลางอีสานออกตกรวมกันเป็นรูปขวานทองให้เราได้เกิดอาศัยตอบแทนได้ด้วยการปกป้อง รวมใจประคับประคองตามคันลองของความเป็นไทย สำนึกชาติศาสน์กษัตริย์แต่ยืนหยัดในสิทธิเสรี ภายใต้กฎเกณฑ์ที่มีเท่าเทียมกันนั่นคือหัวใจ คุณธรรมและความถูกต้องจะปกป้องแผ่นดินนี้ได้บ้านเมืองจะสิวิไล ลูกหลานไทยต้องร่วมใจกัน หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา